ก่อนอื่น ผมขอ ฝากกรอนให้ท่านประธานก่อนนะครับ
ท่านครับ
ต้อนรับท่านประธานภราดร
ท่านอดิศรครับขออภัยครับ
สืบสกุลสถาพรและสดใส เป็นประธานที่เป็นกลางสภาไทย เป็นลูกไม้ไม่ไกลต้นปริศนานันทกุล ยินดีต้อนรับท่านครับ สำหรับ ท่านเลขานุการวิป รัฐบาลได้แถลงว่า กฎหมายฉบับนี้วันนี้ไม่พร้อมที่จะพิจารณาเพราะว่าทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกสทช.บอกว่าต้องแก้ไขกฎหมายฉบับใหญ่ก่อน เพื่อไม่ให้ขัดแย้งกัน ผมก็ฟังด้วยเหตุด้วยผลครับ ในการพิจารณาครั้งที่แล้วของกฎหมายสองฉบับ ท่านรัฐมนตรีรับปากว่าจะไปเร่งรัด ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พิจารณาอย่างรวดเร็ว ผมไม่ขัดกับมติของวิปรัฐบาลครับ แต่ผมอยากถามด้วยความมั่นใจ ทางคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี ของที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ กำหนดเวลาได้ไหมครับเพราะว่า ได้ยินข่าวว่าการประชุม ในสมัยประชุมนี้จะไม่ทัน เดี๋ยวนี้ วิทยุชุมชนต่างๆที่เขาทำมา หาเลี้ยงชีพเขารอฟังอยู่นะครับ เขาจะอาจจะมีความเห็นว่าสภาเรานี่มาทวงกฎหมายเรื่องรายได้เล็กๆน้อยๆของ วิทยุชุมชนทำไม จึงอยากฟัง ความเป็นจริง ว่าเมื่อไรจะกลับมาขัดแย้งกันเรื่องอะไรกสทช.ทำตัว ทวง มิให้วิทยุชุมชนเกิดหรือไม่อย่างไร เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนอย่างจริงๆครับท่านไปจัดสรรความถี่อย่างง้นอย่างนี้ประมูลไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนล้านแต่ว่าวิทยุชุมชนเล็กๆเนี่ยเขาต้องการ ท่ออากาศหายใจเลี้ยงชีพเขาจึงอยากฟังคำชี้แจงยืนยัน จากคณะรัฐมนตรีได้ไหมครับเพื่อให้ประชาชนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้มีความสบายใจและวันนี้เราจะผ่านไปโดยให้วาระคาอยู่นะครับ ไม่ให้ถอนไป ให้วาระนี้ยังคาอยู่เหมือนจัดสรรที่ดินแหละครับ รอขอเวลาที่ชัดเจนว่าเราจะพิจารณาทันในการประชุมสมัยนี้หรือสมัยไหนหรือการเลือกตั้งครั้งหน้า ต้องให้ชัดเจนครับ ไม่ใช่ว่านานๆไปแล้วเขาจะบอกว่าทางโน้นบอกว่ารัฐบาลเอาไปดองซึ่งผมก็ไม่อยากได้ยินเรื่องนี้ครับจึงขออนุญาตที่จะขอทราบความเป็นไปในอนาคตที่ผมได้สอบถามไม่ทราบว่ารัฐมนตรีมาหรือเปล่าครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านอดิศรครับ ทางคณะมนตรีครับ
ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็รับทราบความห่วงใยของ ท่านสมาชิกนะครับเพราะว่าเราก็อยากเร่งรัดให้มีการปรับแก้ในตัว ร่างพระราชบัญญัติใดก็ตามที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มวิทยุชุมชน นะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยจากความเห็นของหน่วยงานยังมีข้อขัดแย้งบางประการซึ่งสามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ในชั้นของกรรมาธิการแน่นอนครับ และอีกประเด็นหนึ่งอย่างที่ท่านเลขาธิการวิปได้เรียนนะครับว่า มันยังมีความขัดแย้งในเรื่องของตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการรับรายได้นะครับซึ่งคงจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายไปพร้อมเดียวกันนะครับซึ่งต้องมีการนำเสนอมาเป็นกฎหมายพวง นะครับประเด็นนี้เนี่ยได้มีการหารือกัน กับท่านรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีนะครับซึ่ง คงจะมีการเร่งรัดครับท่านครับ ผมเชื่อว่าระยะเวลาในการที่จะเสนอกลับเข้ามาเนี่ยไม่นานเกินรอนะครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยถ้าจะให้ผมตอบรับว่าเป็น5 วัน 10 วันผมคงตอบลำบากนะครับแต่ว่ายืนยันกับท่านครับว่าทางคณะรัฐมนตรีไม่ได้นิ่งนอนใจ และเราจะเร่งในเรื่องของการนำกฎหมายนี้กลับเข้ามาพิจารณาโดยเร็วที่สุดครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ
ท่านประธานครับขอ
เจ้าของร่าง
ด้วยความเกรงใจครับทันสมัยนี้หรือเปล่าครับท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านอดิศรสักครู่นะครับ ท่านอดิศรสักครู่นะครับ
เพราะว่าถ้าเกินนี้ไปเขาจะประมูลคลื่นความถี่แล้วครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางท่านผู้เสนอร่าง อีกท่านหนึ่งนะครับได้แสดงความคิดเห็นสักนิดหนึ่งท่านเอกราชครับ